ท่านอธิการบดีสุชัชวีคะพูดถึงเรื่องของการศึกษาเนี่ยตอนนี้คนก็ตั้งคำถามกันเยอะมากว่าแล้วจะปรับอย่างไร โดยเฉพาะการเรียนการสอนในระดับมหาวิทยาลัยที่ด้านหนึ่งเราก็ต้องพุ่งไปสู่ AI ให้มากขึ้น ปรับให้ทันบริบทโลกมากขึ้น ถามอาจารย์สุชัชวีก่อน ถ้าเป็นเด็กนักศึกษาในยุคนี้ จะเรียนต่อระดับปริญญาเอกไหมคะ หรือคิดว่าจะไปเรียนอย่างอื่นเลย เพื่อให้ทันกับบริบทโลก
เราดูสถิติก็ได้นะครับ ปัจจุบันมีนักศึกษาสนใจ เรียนปริญญาโทกับปริญญาเอกนี่น้อยลงมาก โดยเฉพาะทางด้านสายวิศวะ วิทยาศาสตร์หรือที่เกี่ยวข้อง ครับน้อยลงมากๆนะครับปัจจุบันถึงแม้ว่าทุนการศึกษามีมาก นะครับความต้องการก็ถือมีมาก แต่ว่าเด็กรุ่นใหม่เนี่ยสนใจว่าอยากจะออกไปทำงานได้เงินเดือนเยอะๆเร็วๆมากกว่านะครับตรงนี้ก็บอกอะไรบางอย่างได้ใน สภาพของสังคมไทยปัจจุบัน วันนี้เราพูดถึงเรื่อง AI ผมก็ไม่เข้าใจว่าหลายๆคนจะเข้าใจ AI ในรูปแบบแบบไหนบ้างนะครับ AI ก็เหมือนกับเรื่องของ A ก็ artificial นะครับ เหมือนกับเสมือนจริงประดิษฐ์ I ก็ intelligent ก็ย่อมาว่าปัญญาประดิษฐ์ แต่อยากจะเรียนอย่างนี้นะครับว่า AI แท้ที่จริงแล้วก็คืออัลกอริทึมทางคอมพิวเตอร์ อัลกอริทึมทางคอมพิวเตอร์มาจากไหน มันก็มาจาก mathematics มาจากคณิตศาสตร์ วันนี้แบบไทยๆนะฮะ เราชอบอะไรสำเร็จรูป เรามาใช้ สังเกตเราดาวน์โหลด Facebook Line มาใช้จนถือว่าประเทศไทยนี่เป็นเมืองหลวงของ Line ของ Facebook ไปแล้ว เราไม่สามารถที่จะสร้างสรรค์อะไรพวกนี้ได้เลย มันขึ้นได้นะฮะ ถูกยึดไปแล้วนะครับ แต่อยากจะย้อนมาว่าวันนี้ AI แท้ที่จริงแล้วก็คือคณิตศาสตร์ ผมเองจบทางด้าน AI มา ทำ AI เป็นคนแรกๆที่ MIT ตั้งแต่ 20 ปีที่แล้วนะครับจบมาประมาณ 15-16 ปี ตอนนั้นมาพูดเรื่อง
ค่ะ
AI คนไม่รู้ว่าอะไร
คนยังงงๆอยู่
วันนี้ กับ AI กลับมาบูมในประเทศไทย ซึ่งอเมริกาเขาเลยไปยุคนึงแล้ว ก็ไม่ได้พูดเรื่องนี้ไปแล้วนะครับ อยากจะบอกว่าวันนี้อยากจะย้อนมา ว่าอยากจะให้คนไทยมอง AI ในเรื่องของเราต้องเรียนรู้ที่จะเป็นผู้สร้างของมัน ไม่ได้เป็นแต่เฉพาะผู้ใช้ผู้ติดตามเทรนด์ นะฮะไม่เช่นนั้นแล้วการเสวนาของเราก็จะบอกว่าเราทำยังไงให้ตามเทรนด์นั้น เหมือนก็มีเสวนาว่ายุค สมเด็จพระนารายณ์มหาราช ออกยาวิชัยเยนดีหรือไม่ดีพระเพทราชาดีไม่ดียังไงกลายไปซะอย่างนั้นไป เหมือนกัน วันนี้ก่อนขึ้นมาผมถามกับทาง อาจารย์ดร.รัชนีที่ลาดกระบังซึ่งเป็นหัวหน้าศูนย์วิจัยว่าเราทำยังไง เราจะปรับเปลี่ยนความคิดของคนไทยรุ่นใหม่ๆ ให้ใส่ใจในเรื่องของ hard science ของความเป็นจริงที่จะสร้างเทคโนโลยี เราพูดถึง AI ก็ได้ AI มาจากคณิตศาสตร์ แต่วันนี้ลองดูสิครับว่าเด็กไทยสนใจคณิตศาสตร์มากแค่ไหน ประเทศไทยยังเป็นประเทศที่เหลือไม่กี่ประเทศในโลกแล้วที่ยังแยกมัธยมระหว่างสายวิทย์สายศิลป์ สมัยก่อนครูเรียนแนวบอกถ้าเกิดเธอเรียน คณิต วิทยาศาสตร์ไม่ดีเธอไม่ชอบให้มาเรียนฝรั่งเศส คนมันไม่ชอบเรียนหนังสือมาเรียนสาขาอะไรมันก็ไม่ชอบเท่านั้นแหละ แล้วคนที่มันเก่งวิทย์คณิตมาเรียนภาษาก็เรียนได้ดีแล้วถามหน่อยสิครับว่าคนที่เรียนหลักสูตรในคณะวิศวะวิทยาศาสตร์หรือแพทย์จะไม่ต้องรู้ประวัติศาสตร์ไม่รู้สังคมไม่รู้เรื่องการเขียนอ่านหรือการสื่อสารเลยเหรอ หรือคนที่เรียนสื่อสารมวลชนเรียนภาษาจะไม่สนใจเกี่ยวเรื่องคอมพิวเตอร์เรื่อง Big Data เรื่อง AI เลยเหรอ เมืองไทยมันเริ่มต้น กลัดกระดุมเม็ดแรกมันผิดแต่ต้นไปแล้ว การกัดกระดุมผิดกับสังคมที่ไม่ใส่ใจในเนื้อแท้ นะครับของความเป็น hard science ของความลำบากในการสร้างสรรค์สิ่งที่เป็นของเราเองเนี่ย สองอย่างมาผนวกกัน ทำให้ประเทศไทยกลายเป็นผู้ตาม และเป็นประเทศที่กินน้ำใต้ศอกชั่วกาลประวัติศาสตร์ จะไม่มีทางสู้ได้เลย เพราะงั้นถ้าเกิดถามในฐานะนักการศึกษา ในฐานะของวิศวกรคนหนึ่งหรือนักสร้างความเปลี่ยนแปลง วันนี้ มหาวิทยาลัยไทยตามไม่ทัน ตามไม่ทัน และกำลังจะถูกทิ้งห่างไปทุกวันทุกวัน เพราะเทคโนโลยีปัจจุบันนั้นมันเข้าสู่ยุคหักศอก ที่เขาเรียก disruptive disruption อะไรก็แล้วแต่ แล้วมันจะ disrupt มันจะทำลายตัวมันเองวันแล้ววันเล่า ซึ่งวันนี้เราก็ได้แต่พูด ได้แต่เอามา discuss ได้แต่มาเสวนา แต่ไม่เข้าไปได้จับจริงๆ แล้วถามอาจารย์จะดีแต่พูดเหมือนกันหรือเปล่า ก็ย้อนกลับมาว่าวันนี้สิ่งที่สำคัญที่สุด ก็คือคณิตศาสตร์วิทยาศาสตร์ ถามหน่อยทุกท่านนะฮะวันนี้ถ้าเกิดท่านมีลูก ท่านก็สนใจจะเรียนโรงเรียนนานาชาติกันแล้ว โรงเรียนสพฐเนี่ยเด็กไม่เต็ม แต่เรียนโรงเรียนนานาชาติจะเห็นป้ายบิลบอร์ดไหมฮะ เต็มมอเตอร์เวย์เลย อัตราการเกิดขึ้นของโรงเรียนนานาชาตินั้น 20% ต่อปี แต่เด็กสพฐแทบปิดโรงเรียน คนไทยไม่เชื่อการศึกษาไทย คิดอยู่อย่างเดียวว่าจะทำไงให้ลูกเรียนภาษาอังกฤษ แต่ผมถามท่านนะครับ ภาษาอะไรคือภาษาที่อยู่ได้ ตลอดไป ในอนาคต อีกไม่นาน ท่านไปเอธิโอเปีย ท่านพูดภาษาไทยเข้าหูฟังเท่านิ้วก้อยเนี่ยใส่หูของคนเอธิโอเปีย พูดภาษาไทยไปเขาแปลเป็นภาษาเอธิโอเปียทันที ขณะเดียวกันคนเอธิโอเปีย พูดภาษาเอธิโอเปีย ท่านใส่หูฟังนิดเดียว ก็แปลเป็นภาษาไทย ต่อไปภาษาที่มีอยู่ไม่ว่าจะเป็น 200 ภาษา ต่อไปจะไม่มีเลย แต่ภาษาที่เป็นภาษา universe ถามคำเดียวมนุษย์ต่างดาวมาโลกเนี่ยเขาจะใช้ภาษาอะไรสื่อสารกับเรา Mathematics language ใช่ไหม ในอนาคตภาษาที่เหลืออยู่คือภาษาคณิตศาสตร์ และจะไม่มีทางสูญหายไปจากจักรวาล วันนี้ถ้าเกิดย้อนกลับมาคือเด็กไทยทุกคน ต้องไม่มีสายวิทย์สายศิลป์ เด็กไทยทุกคนที่เข้ามาอนุบาล ต้องเข้าใจภาษาของจักรวาลก็คือคณิตศาสตร์ ไม่ว่าต่อไปจะเป็นนักสื่อสารมวลชนจะเป็นนักภาษาศาสตร์ ขอโทษทีนะครับ ที่ MIT เนี่ยปรมาจารย์ภาษาศาสตร์ชื่อโนมโชมสกี้ ที่สุดของโลกเลย จบปริญญาเอกคณิตศาสตร์มาจาก U of Pennsylvania เราไม่ get เรื่องพวกนี้เราก็ยังแยกวิทยาศาสตร์แยกสายศิลป์อยู่สุดท้าย AI ก็เป็นเรื่องที่เราต้องตาม เป็นเรื่องที่ต้องเป็นทาสเขาเป็นเรื่องที่ต้องซื้อเขา เพราะงั้นกลับมารากฐานของเราทั้งหมดก็คือวันนี้ถ้าเกิดท่านมีลูก คณิตศาสตร์คือหนทางรอดตายของลูกเรา และประเทศไทยในยุค AI ในยุคปัญญาประดิษฐ์ในยุคหุ่นยนต์เท่านั้น
ค่ะ คำแนะนำที่ว่าจะต้องเริ่มจากวิชาคณิตศาสตร์
ใช่ครับ
coding ต่างๆเนี่ย ถ้ามาปรับในช่วงกลางๆได้ไหมคะถ้าสำหรับเริ่มเด็กเกิดใหม่อาจจะง่ายละเด็กที่กำลังรอเข้าโรงเรียนแต่ว่าเพื่อที่จะปรับให้ทันองคาพยพของผลิตผลจากสถาบันการศึกษาต่างๆช่วงนี้จะแทรกเข้าไปในช่วงไหนที่พอจะทำให้อยู่รอดได้คะ
ครับ ไม่มีอะไรสายเกินไปครับ ไม่มีอะไรสายเกินไปนะครับแต่ถ้าเกิดเริ่มต้นที่ดีเหมือนคนจะเป็นแชมป์เทนนิสเขาก็เล่นแต่เด็ก จะเป็นแชมป์ว่ายน้ำถามว่าเราจะไปถึงไหนล่ะ ถ้าเกิดวันนี้เราจะเป็นผู้ตามมาเริ่มมหาลัยก็พอก้อมแกล้มแต่ถ้าเกิดเราเป็นประเทศที่นำเทคโนโลยีคุณก็ต้องเริ่มต้นเร็วที่สุดเหมือนคุณจะปั้นลูกคุณที่เป็นนักกอล์ฟที่ไปแข่ง master ได้เนี่ยก็เริ่มแต่เด็กๆทั้งนั้นมาเล่นตอนโตก็ปอบแปะปอบแปะตรงนี้ ไม่สายเกินไป ก็ดีกว่าที่ไม่ได้เริ่มแต่ผมบอกว่าวันนี้ชุดความคิดของเรามันต้องชัดเจนว่าทั้งหมดกว่าจะมาเป็น AI มาจากคณิตศาสตร์มาจากคนมาจากเด็ก วันนี้มหาวิทยาลัยนะครับโดยเฉพาะสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังเราพยายามที่จะสู้กับเรื่องความเปลี่ยนแปลงที่เราพ่ายแพ้อย่างรุนแรงอยู่ คืออะไร คืออันดับแรกคนเข้ามาเรียนปีหนึ่งเนี่ยน้อยต้องจัดเต็มกับเขาเลย คือไม่ว่าคุณจะเรียนสาขาอะไรทางพื้นฐานทางด้านคณิตศาสตร์คุณต้องมีความเข้มแข็งเราก็ต้อง เห็นจริงว่าเรียนมาแล้วได้อะไร ให้เห็นเลยว่าวันนี้เด็กของเราปีหนึ่ง นะครับเรามีชมรมเกี่ยวกับเรื่องของ หุ่นยนต์เนี่ย มากที่สุด ต้องได้ทำได้ ประการที่สองก็คือเขาพูดภาษาบูรณาการพูดมันจนเสียไปแล้วมันไม่ได้เกิดขึ้นจริง คือคนเรียนคณิตศาสตร์วิทยาศาสตร์สายวิศวะ นะครับจนตลอดจนสายสังคมบัญชีบริหารเนี่ย ปีหนึ่งมันควรที่จะเรียนด้วยกัน คนที่เรียนทางด้านสังคมก็จำเป็นต้องรู้ทางด้าน coding คอมพิวเตอร์คณิตศาสตร์และ AI ขณะคนเดียวกันคนที่เรียนทางคณิตศาสตร์วิทยาศาสตร์ก็ต้องมีความรู้ว่าจะ apply ประยุกต์ใช้ทางด้านคณิตศาสตร์วิทยาศาสตร์กับสังคมอย่างไรขณะเดียวกันต้องเป็นคนที่สื่อสารได้เข้าใจประวัติศาสตร์เข้าใจการเขียนเข้าใจการสื่อสารตรงนี้แหละครับคุณณัฐฐาคนไทยจะรอดในยุค AI จริงๆเพราะสุดท้ายแล้วมันสู้กันด้วยคนนะ แล้วคนมันจะสู้กันได้ยังไง คนที่มีความรู้เหนือกว่านั่นแหละครับ จะอยู่รอดในทุกยุคทุกสมัยเท่านั้นแหละครับ
ค่ะ อาจารย์สมเกียรติค่ะ
ครับ